ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
บทที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เปิดเผยตัวตนของอียอน วันที่สองของการเข้าค่ายกิจกรรม เอ็มที่ยามเช้ามาถึง พร้อมกับเสียงแปลกๆดังมาจากเต็นท์ครืดครัดครัดคืออออออขาขาของฉันความเจ็บปวดจากผลพวงของการวิ่งเมื่อวานนี้ แม้จะเจ็บปวดระหว่างกิจกรรม แต่มันเทียบไม่ได้กับอาการปวดกล้ามเนื้อในวันรุ่งขึ้นเลย ทุกคนลุกขึ้น อรุณสวัสดิ์บรรดาอาจารย์แต่ละคนเดินไปรอบๆเต็นท์เพื่อปลุกทุกคน ด้วยดวงตาที่รีลงเพราะความง่วงงุน พวกเขาเดินไปล้างหน้า และเรียบเตรียมอาหารเช้า แต่ละกลุ่มพยักหน้าอย่างพึงพอใจกับมื้ออาหารของพวกเขา เนื่องจากปัญหาเมื่อวานนี้ พวกเขาจึงกินแค่ราเมงเพราะไม่มีแรงจะทำอาหารอย่างอื่น แต่วันนี้มีอาหารหลากหลาย ฉีเจียลี่ลี่ เสียงเนื้อย่าง เนื้อหมูย่าง และเปิดขวดไซเดอร์ขอดื่มโซจูได้ไหมครับนักเรียนบางคนถามอาจารย์ด้วยเสียงแหบพร่า การดื่มเหล้าในตอนเช้าไม่ได้รับอนุญาตระหว่างการเข้าค่าย อาจารย์อนุญาตอย่างยินดีเอาเลย ดื่มแล้วดูสิว่าพวกนายจะทนการฝึกนรกในวันนี้ได้ไหมพวกเขาเหี่ยวเฉา และนำโซจูกลับไปใส่กล่องอีกครั้ง ในกลุ่มของอียอน เขาใช้เศษวัสดุที่เหลือมาต้มสตู พร้อมกับเครื่องเคียงเป็นกิมจิผักกาดเขียวปลีอ่อนปรุงรส เขาหุงข้าวในหม้อจนควันขโมงจนข้าวดูเหมือนจะไหม้ แล้วพวกเขาก็ได้รับอนุญาตให้กินหม้อต้มแบนๆหรือกระทะยองครับ อาหารนี้อร่อยที่สุดเลยชาเวซังจุงยกนิ้วโป้งสองข้างให้ มินสุระก็สดอาหารแล้วถามว่าคุณไปเรียนทำอาหารแบบนี้มาจากไหนเป็นที่ยอมรับกันมานานแล้วว่าผู้ชายในอุดมคติคือผู้ที่สามารถทำอาหารที่น่ารับประทานได้ หากคุณสามารถทำอาหารให้ผู้หญิงได้ทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอคงอดไม่ได้ที่จะตกหลุมรักคุณ ดังนั้น จากมุมมองนั้น การเรียนทำอาหารจึงเป็นคุณธรรมของผู้ชาย ทักษะการทำอาหารของผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่บ้านครับ ผมทำมานานกว่าสิบปีแล้วนั้น คุณก็ทำอาหารมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ และคุณภาพก็สูงมากด้วยมีเหตุผลครับ และผมก็เรียนรู้การทำอาหารเฉพาะทางมากขึ้นใน Royal Road ใน Royal Road มีทักษะการทำอาหารแยกต่างหาก แต่การพึ่งพาสิ่งนั้นเพียงอย่างเดียวไม่สามารถนำไปสู่การทำอาหารสำเร็จรูปตั้งแต่ต้นจนจบได้ ในความเป็นจริง แม้แต่การปรับปริมาณน้ำในหม้อหุงข้าวไม่เหมาะสม ความเสียหายก็มหาศาลแล้วนอจุดนั้นก็ต้องกลายเป็นข้าวต้ม หรือไม่ก็ต้องทิ้งไปเลย การฝึกฝนใน Royal Road ช่วยลดความผิดพลาดเหล่านี้ และยังทำหน้าที่เป็นการวิเคราะห์รสชาติ ดังนั้น ในการเลียนแบบรสชาติให้ถูกต้องแม่นยำ จำเป็นต้องค้นหาปริมาณส่วนผสมในสูตรให้ถูกต้องอย่างแม่นยำ อียอนศึกษาตำราอาหารเหล่านั้นหลายวัน เนื่องจากส่วนต่างๆในสูตรในโลกเสมือนจริงไม่ได้ถ่ายทอดออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างแม่นยำ หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จ การฝึกนรกก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง กลุ่มลัน แค่สามร้อยเมตร โอ้วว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 วหลังจากคำพูดของอาจารย์ เสียงบ่นของนักเรียนก็ดังสนั่น ด้วยอาการตะคริวที่ขา พวกเขาจึงต้องฝืนลันไปสามร้อยเมตร จริงๆแล้วระยะทางไม่ไกลมาก จึงจบลงอย่างรวดเร็ววันนี้ไม่เลวเลย ไม่ถึงยี่สิบนาทีด้วยซ้ำอาจารย์ก็มีสติสัมปชัญญะเหมือนกันนะเนี่ยฉันอยากกลับไปนอนหลับสบายๆอีกบทสนทนาของนักเรียนผ่อนคลายลงเล็กน้อย จากนั้นราวกับจะเพิ่มความไม่พอใจ อาจารย์คนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า warm up เสร็จแล้วเหรอเนื่องจากพวกเขาใช้กล้ามเนื้อมากเกินไปในการวิ่งเมื่อวานนี้การ warm up ครั้งนี้จึงเป็นการคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อนรกของการฝึกนี้คือการพายเรือที่กำลังจะมาถึงเรือไม้ลำเดียวมีคนแปดคนกฎง่ายๆแค่พายเรือรอบเกาะหนึ่งรอบเนื่องจากอาจารย์ไม่สามารถดูแลทุกคนได้พวกเขาจึงต้องสวมเสื้อชูชีพพวกเขายังเช่าเรือประมงลอยอยู่รอบๆเพื่อคอยระวังอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นอียอนตรวจสอบรายละเอียดของเรือเรือค่อนข้างเก่าคิดว่าอายุประมาณสิบปีได้ฉันไม่มีประสบการณ์กับเรือเลยลองดูละกันอียอนพยายามเอื้อมมือไปจับพายแต่เวซังจุงคว้าพายไว้ก่อนยองครับให้ผมทำเองแน่ใจนะครับคุณพักผ่อนได้เลยผมจะรับช่วงต่อเมื่อผมเหนื่อยชาเวซังจุงรู้สึกเสียใจที่ปล่อยให้อียอนทนอยู่คนเดียวมาตลอดในขณะที่กลุ่มอื่นต้องทนทุกข์ทรมานทั้งหมดนี้เป็นเพราะอียอนที่ทำให้ชีวิตปัจจุบันของพวกเขาสบายขึ้นคึกคักออกแรงชาเวซังจุงพายเรือคลื่นเครงหือคลื่นเครงคลื่นเครงทุกครั้งที่พายเรือก็เซไปมาอย่างไร้ทิศทางโชคดีที่เรือแข็งแรงกว่าที่คิดซ้ายไปทางซ้ายอะคลื่นมาทางนี้คลื่นดันพวกเขาไปในทิศทางตรงกันข้ามกับที่ตั้งใจจะพายรอบเกาะทุกครั้งที่คลื่นมามันจะกระแทกเรือไปมาทำให้ความเร็วของพวกเขาช้าลงจนเกือบหยุดชเวซังจุงและพักซอนโจสลับกันพายเรือนานกว่าสี่สิบนาทีจู่ๆหลังของพวกเขาก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่ออยากเรียนกับผมไหมครับยองพักซอนโจลุกขึ้นจากที่นั่งและเปลี่ยนกับอียอนอียอนจับพายทั้งสองมือแน่นแล้วกวนน้ำคลื่นเครงความแตกต่างระหว่างแรงที่เขาออกกับของเวซังจุงนั้นมากเกินไปเรือเอียงเล็กน้อยก่อนจะกลับมาตั้งตรงมันยากเพราะต้องคำนึงถึงคลื่นที่กำลังจะมาเมื่อพายเรือไม่ง่ายเลยอียอนผ่อนคลายตัวเองเขาคิดว่าการฝืนกระแสน้ำจะใช้พลังงานมากกว่าเขาจึงปรับแรงให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้เหนื่อยเร็วท้ายที่สุดพายก็เป็นเพียงส่วนขยายของแขนมันเหมือนกับการฟันดาบไปตามกระแสไม่มีประโยชน์ที่จะไปฝืนมันอียอนพายเรือขณะที่เขาสัมผัสแรงผลักดันของน้ำเขายอมรับคลื่นที่กำลังจะมาอย่างเต็มที่และปล่อยให้มันผ่านไปหลังจากนั้นเขาก็ออกแรงพายเรือแต่ละครั้งอย่างสมเหตุสมผลอีกครั้งเสียงเซเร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 ืองแม้ว่าจะไม่ใช่การพายที่รุนแรงนักแต่เรือก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดายโดยไม่ทำให้เรือเอียงและไม่ถูกดันกลับมันเทียบไม่ได้กับชาวประมงผู้มีประสบการณ์แต่การเคลื่อนที่ของเรืออยู่ในมิติที่แตกต่างกันเมื่อเทียบกับตอนที่เวซังจุงและพักซอนโจทำชเวซังจุงถามด้วยความสงสัยยองเคยแล่นเรือมาก่อนหรือเปล่าเพราะแน่นอนว่าอียอนไม่เคยขึ้นเรือลำอื่นมาก่อนพวกมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงได้สำหรับเขาแม้ว่าอาจเป็นไปได้ถ้าเป็นเรือจับกุ้งถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่แย่ที่สุดก็ตามฉันมีความรู้สึกของการพายหือสำหรับอียอนมันเป็นคำตอบที่ง่ายดายแต่เนื่องจากประโยคปรัชญาที่สร้างขึ้นจากประสบการณ์อันเจ็บปวดมากมายของเขามันจึงไม่ใช่สำหรับคนอื่นหากคุณไม่ทนต่อการใช้แรงงานคุณก็จะลำบากเมื่อประสบกับมันเช่นเดียวกับการทำงานหนักในการขุดหลังจากใช้ความพยายามอย่างมหาศาลก็จะง่ายขึ้นเมื่อคุ้นเคยกับมันเรือเคลื่อนที่ไปอย่างนุ่มนวลทุกครั้งที่อียอนพายเกาะที่ยังคงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติและทะเลสีครามกว้างใหญ่ในขณะที่พายเรือรอบเกาะพวกเขาก็สามารถชมทิวทัศน์ที่เกาะซินมีโดมีให้หลังจากนั้นก็เป็นอาหารกลางวันตามด้วยการแข่งขันกีฬานักเรียนยังคงเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียแต่ความร้อนจากดวงอาทิตย์ยังคงแรงกล้าด้วยทิวทัศน์ของทะเลและอากาศบริสุทธิ์ความมีชีวิตชีวาที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นภายในนักเรียนทุกคนของขวัญจากธรรมชาติอียอนก็เล่นอย่างเต็มที่เช่นกันฟุตบอลมวยปล้ำและมวยท่อนไม้แม้จะอยู่ในระดับปานกลางโดยหักกำลังออกไป คะแนนรวมก็แสดงถึงความมีชีวิตชีวาอันท่วมท้นของเขาด้วยผลงานของเขามันจึงดึงดูดความสนใจของผู้อื่นโดยธรรมชาตินักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อพักซูมินดูเหมือนจะตระหนักได้บางอย่างและปรบมือใช่เลยฉันมั่นใจว่าฉันเคยเห็นเขาที่ไหนสักแห่งอียอนได้ยินจากหางตาและหัวใจของเขาก็เต้นระรัวเป็นเพราะฉันคือวีสหรือเปล่าจนถึงตอนนี้เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะจำเขาได้ใบหน้าของเขาไม่เคยถูกเปิดเผยจากคานทินเนนวอฟเมจิกในสมัยนั้นและตอนที่เขาเป็นเคริชวีเดโอนั่นเขาก็เป็นออกไม่ว่าใครจะมีสายตาดีหรือเฉียบคมเพียงใดก็ไม่มีทางที่ใครจะเรียกอียอนออกมาจากออกได้การล่ามังกรก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันในกรณีนี้เขาเป็นโครงกระดูกแสดงเพียงร่างกายโครงกระดูกและใบหน้าไร้เนื้อหนังความจริงไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะเมื่อเร็วๆนี้ เค เอ็ม ซี Media เริ่มต้นรายการชื่อวิทย์แต่ไม่เคยมีการเปิดเผยว่าเขาคือจียานชินวิทย์จากคอมหรือไม่เป็นเพราะการตัดสินใจของผู้แพร่ภาพที่ตั้งใจปกปิดตัวตนของเขาเนื้อหาของอาณาจักรแวมไพร์โตเดียมเป็นการออกอากาศหลักฮีโร่ผู้ถือกำเนิดของทวีปเวอร์ไซด์วีดผู้ท้าทายสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้เพื่อรักษาความลึกลับของวีดโดยตั้งใจพวกเขาตัดบางส่วนของเขาออกหรือตัดออกทั้งหมดและวีดประติมากรไม่มีชื่อเสียงขนาดนั้นถึงแม้จะเพิ่งเริ่มต้นได้เพียงสองสัปดาห์การได้เรตติ้งต่ำสุดนั้นมีข้อดีคือความลึกลับยังคงอยู่เพราะวีดประติมากรไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักอย่างสิ้นเชิงลอร์ดแห่งโมราตาเออแห่งโมราตาหน่วยสอดแนมจากกิลด์ได้เสนอข้อเสนอให้กับผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นประติมากรที่ดีที่สุดของทวีปเวอร์ไซอย่างต่อเนื่องอียอนรู้ว่าเขาโด่งดังอีกครั้งจากประติมากรรมของเขาแต่ในขณะที่ความนิยมของประติมากรไม่ได้ใกล้เคียงกับของจียานชินวิทมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่าทั้งสองเป็นคนเดียวกันใน Royal Road สรุปแล้วในความเป็นจริงมีน้อยคนมากที่สามารถเชื่อมโยงอียอนกับพวกเขาได้พักซูมินชี้นิ้วไปที่อียอนฉันเคยเห็นเขามาก่อนเมื่อสองปีที่แล้วอาจารย์และนักเรียนทุกคนต่างจับจ้องไปที่เขาแต่เพียงผู้เดียวใบหน้าของอียอนบิดเบี้ยวสองปีที่แล้วเขาส่ายหัวไปด้านหนึ่งแต่ก็ไม่มีอะไรผุดขึ้นในใจอะไรนะเห็นฉันที่ไหนคุณจำเหตุการณ์นานมาแล้วไม่ได้หรอทุกคนครุ่นคิดเพื่อหาเหตุผลว่าทำไมพักซูมินถึงพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจเช่นนี้เจ้าหญิงอัศวินใช่ไหมเจ้าหญิงอัศวินเขาไปเยี่ยมพี่สาวและเข้าร่วมสามกิจกรรมที่โรงเรียนหนึ่งในนั้นคือกิจกรรมที่เรียกว่าชุดเจ้าหญิงจากนั้นพักซูมินพยายามนึกถึงวิดีโอที่เธอเจอในอินเทอร์เน็ตและเล่าให้ฟังเพื่อดูว่าใครจำได้บ้างในเวลานั้นการเคลื่อนไหวของอียอนนั้นน่าเหลือเชื่อมากเขาวิ่งฝ่าอุปสรรคอย่างรวดเร็วและเอาชนะลูกโป่งน้ำด้วยกำปั้นและเท้าจากนั้นก็กระโดดข้ามกำแพงเนื่องจากกิจกรรมดังกล่าวมีผู้เข้าร่วมจำนวนมากเพราะเงินรางวัลวิดีโอจึงแพร่หลายในอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเนื่องจากมีผู้ชมจำนวนมากเจ้าเจ้าหญิงอัศวินอ่างั้นคุณก็คือคนนั้นจากเทศกาลจากเรื่องราวที่พักซูมินเล่าผู้คนก็เริ่มนึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวใบหน้าของอียอนขมวดคิ้วสำหรับเขาแล้วการมีฉายาว่าเจ้าหญิงอัศวินนั้นไม่น่าชื่นชมเลยแม้แต่น้อยคุณจำคนผิดแล้วผมไม่ใช่คนนั้นเลยโกหกแต่พักซูมินพยักหน้าแน่นอนคุณคือเจ้าหญิงอัศวินถึงแม้วิดีโอจะเป็นเพียงคลิปสั้นๆแต่คุณก็ยังมีใบหน้าเดิมทั้งตอนนั้นและตอนนี้ก็อย่าเพิ่งแน่ใจไปเลยใบหน้าที่คุณใช้ปฏิเสธนั้นไม่น่าเชื่อถือเลยนอจุดนี้อียอนถูกเรียกว่าเจ้าหญิงอัศวินและถูกสลักไว้ในหินเหล็กมาดื่มกันเลยเจ้าหญิงอัศวินครับรุ่นพี่เมื่อการแข่งขันกีฬาจบลงก็มีการจัดงานเลี้ยงดื่มนี่อาจถือได้ว่าเป็นกิจกรรมสุดท้ายของการเข้าค่ายความนิยมของอียอนพุ่งทะยานเป็นผลมาจากการนั้นพร้อมกับที่อาจารย์เรียกให้เขาเข้ามาหลายครั้ง นักเรียนหลายคนก็มาเยี่ยมเขาหลายครั้งงั้นนายก็คืออียอนสินะนายทำอะไรได้เกินคาดในทุกภารกิจยังไงก็แล้วแต่นายทำได้ดีมากในการเข้าค่ายตอนนี้ดื่มแก้วนี้สักครับอาจารย์อียอนเดินไปหาอาจารย์และดื่มเหล้าที่เสนอมาจนหมดไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวทำเช่นนั้นเพื่อได้รับคะแนนจากอาจารย์เพื่อทำให้ชีวิตในมหาวิทยาลัยของเขาดีขึ้นการประจบสอพลอผ่านการดื่มเหล้าต่อผู้แข็งแกร่งคือผู้อ่อนแอและต่อผู้อ่อนแอคือผู้แข็งแกร่งฉันคิดว่ามันหมายถึงผู้อ่อนแอประจบผู้แข็งแกร่งในขณะที่ผู้แข็งแกร่งดูแลผู้อ่อนแอมีบางอย่างผิดปกติกับคำกล่าวเก่าๆนี้แต่มันเป็นกฎที่สมเหตุสมผลสำหรับผู้คนที่จะใช้ชีวิตอียอนโอป้าช่วยหนูตรงนี้หน่อยค่ะอะไรช่วยจุดไฟตรงนี้ให้หน่อยค่ะมีแรงจูงใจเบื้องหลังที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนวิธีเรียกเขาอย่างมากส่วนใหญ่รวมถึงนักเรียนที่กลับมาเรียนด้วยก็เปลี่ยนวิธีเรียกเขาอย่างระมัดระวังเป็นโอป้าแต่ด้วยความไม่รู้สึกตัวของอียอนเขาไม่ได้ขยับตัวเขาพูดคำพูดออกมาอย่างแห้งแล้งราวกับทะเลทรายใช้ไฟแช็กซีอียอนทำสีหน้าทะลึ่งอย่างไรก็ตามนักเรียนก็ไม่ยอมแพ้หนูอยากเห็นพี่จุดไฟด้วยไม้ผู้ที่เคยทำตัวเย็นชากับเขามาก่อนก็แสดงความสนใจเช่นกันมานี่สิพวกเราขอเลี้ยงเหล้าพี่ด้วยแรงจูงใจที่จะเข้ากับอียอนบรรดารุ่นพี่ก็เรียกเขามาคุยสองสามคำโดยเฉพาะรุ่นพี่หญิงที่เขาสัมผัสได้ถึงความรุนแรงในการจ้องมองของพวกเธอสายตาที่จดจ่อของม้าหนุ่มที่แข็งแกร่งด้วยความแข็งกร้าวและกลุ่มที่ใหญ่พอสมควรเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเดินตามเสียงเรียกไปอย่างเงียบๆความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องมันไม่สำคัญขนาดนั้นหรอกนะดูสิกล้ามเนื้อขาแน่นเชียวโฮโฮโฮอียอนยังไม่คุ้นเคยกับสิ่งนี้จากที่นั่นและที่นี่นักเรียนใหม่และรุ่นพี่คนอื่นๆพูดคุยกันท่ามกลางเสียงหัวเราะพร้อมกับเครื่องดื่มในมือเฮ้อไม่ตลกเลยการพายเรือมันยากจริงๆนะแต่ขอบคุณรุ่นพี่ที่ทำให้เราเข้าค่ายได้ดีความสนิทสนมมากขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะเหนื่อยล้าถึงขีดสุดแต่ด้วยการเอาชนะความยากลำบากและอุปสรรคเหล่านั้นนักเรียนใหม่และรุ่นพี่ก็ได้สร้างความเคารพซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นการแสดงความสามารถพิเศษหรือการฝึกดรกในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าพวกเขาทุกคนก็จะทิ้งสิ่งเหล่านั้นไว้เบื้องหลังและจะไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยนอกจากความทรงจำที่มีความสุขดังนั้นทุกคนจึงดื่มกินร่วมกันในยามค่ำคืนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทีละคนพวกเขาก็ล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้าฮวโทสระอสระอสระอาอียอนตื่นขึ้นและสูดอากาศบริสุทธิ์แม้ว่าเมื่อคืนเขาจะดื่มมากเกินไปจนแห้งแต่ตารางงานตอนเช้าของเขาก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและตอนนี้เรากำลังจะกลับเขาผิดหวังเล็กน้อยแต่ดูเหมือนว่าเขาจะบรรลุเป้าหมายที่มาด้วยความจริงก็คือทันทีที่เขากลับถึงบ้านเขาจะเชื่อมต่อกับ Royal Road อีกครั้งในช่วงสามวันสองคืนที่เขาไม่อยู่เขามั่นใจว่าสิ่งต่างๆได้พัฒนาขึ้นบ้างแล้วเขาจะกลับไปอยู่ในเงามืดอีกครั้งในกิจกรรมที่บ่อนทำลายของนักเล่นเกมสายดาร์กโดยการหาเงินผ่านภารกิจและไอเทมกับเพื่อนร่วมงานที่มีความทะเยอทะยานของเขาและสิ่งนี้จะกลายเป็นเพียงความฝันมันเป็นสนามรบที่ดุเดือดมากกว่าแค่เกมอียอนจำเป็นต้องกลับไปสู่โลกนั้นวันนี้ฉันอาจจะมีเวลาไปโดจังบ้างนะต้องออกกำลังกายตอนเช้าหน่อยอียอนเดินออกจากที่พักชั่วคราวเขาคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเครียดด้วยการเคลื่อนไหวไปมาและตั้งใจจะวิ่งแต่เหมือนเมื่อวานเขาก็เห็นซอยุนนั่งอยู่บนก้อนหินเกิดขึ้นเมื่อไหร่กันนะอียอนเดินเข้าไปหาเธอแล้วพูดว่าสวัสดีทำไม คุณตื่นเช้าจังยังไม่มีคำตอบอียอนนั่งลงข้างๆเธออย่างเงียบๆและนั่นคือทั้งหมดที่เขาทำขณะที่เขายังคงนั่งอยู่เมื่ออียอนนั่งลงบนก้อนหินใจของเขายังคงไม่สบายใจเมื่อคิดถึงการไม่สามารถออกกำลังกายได้ดังนั้นเขาจึงไม่อยากแค่นั่งเงียบๆอยู่ตรงนั้นอียอนไม่พูดอะไรอีกในขณะที่ซอยุนยังลังเลที่จะหาคำพูดที่จะพูดแม้ว่าเธออยากจะแบ่งปันหลายสิ่งหลายอย่างจริงๆแต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนหรือควรรอระหว่างการตอบกลับแต่ละครั้งนานแค่ไหนสามสิบนาทีแห่งความเงียบเชี่ยวชอกชอกเสียงคลื่นในบริเวณใกล้เคียงสามารถได้ยินพร้อมกับเสียงร้องของนกนางนวลความวิตกกังวลของอียอนเพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความรู้สึกสบายใจของซอยุนเมื่อสายลมทักทายพัดมาวันก็เริ่มสว่างขึ้นพวกเขามองดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ขอบฟ้าไกลจู่ๆก็มีการสัมผัสเบาๆที่ไหล่ของอียอนเป็นศีรษะของซอยุนที่เอาชนะความง่วงไม่ได้พิงลงบนไหล่เขาเป็นเพราะเป็นวันที่สองแล้วที่เธอไม่ได้นอนหลับสบายนักประกอบกับความเหนื่อยล้าจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผิดปกติและแล้วเพื่อนที่ไว้ใจได้อย่างอียอนก็มอบความสบายใจจากความตึงเครียดที่สะสมมาทำให้เธอหลับไปโดยไม่รู้ตัวเซกึนเซกึนเสียงหายใจของซอยุนดังขึ้นในหูของอียอนทุกครั้งที่เธอหายใจออกอียอนก็รู้สึกได้ว่าหัวใจของเขาตอบสนองต่อมันเมื่อจังหวะเต้นเพิ่มขึ้นด้วยความตึงเครียดที่นี่มีเพียงอียอนและซอยุนเท่านั้นแม้ว่านักเรียนจะยังคงหลับอยู่บนหาดทรายแต่พวกเขาก็อยู่ห่างออกไปยิ่งไปกว่านั้นซอยุนก็ได้เข้าสู่ห้วงนิทราไปแล้วในสภาพที่ดูเหมือนจะเมาไม้เพราะเครื่องดื่มที่หนักหน่วงเมื่อวันก่อนกล่าวอีกนัยหนึ่งมันเป็นโอกาสที่ฟ้าประทานให้ไม่มีทางอื่นใดนอกจากบอกว่าซอยุนไร้การป้องกันในสภาพนี้ต่อหน้าอียอนดวงตาของอียอนเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าคุณปฏิบัติกับฉันเหมือนอาหารสัตว์สินะแล้วตอนที่ฉันเป็นหวัดคุณก็ยัดข้าวต้มฆ่าคนลงไปในลำคอของฉันมันเป็นโอกาสทองที่จะแก้แค้นดูเหมือนว่าเธอจะหลับลึกมากเขาสามารถอุ้มเธอขึ้นมาและโยนเธอลงทะเลได้ความพยาบาทที่ไม่รู้จบอย่างไรก็ตามจิตใจของอียอนก็พลันเปลี่ยนไปจากความคิดนั้นแม้การแก้แค้นจะน่าตื่นเต้นแต่เขาก็กลัวปัญหาที่จะตามมาในอนาคตฉันไม่รู้ว่าเธอจะจัดการยังไงหลังจากที่ฉันโยนเธอลงทะเลไปแล้วถึงกระนั้นในความโกรธแค้นภายในเขาก็ยังคงใส่ใจที่จะไม่ปลุกซอยุนให้ตื่นแล้วความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาขอปรับท่าทางให้คุณนอนสบายขึ้นหน่อยนะอียอนยกศีรษะของซอยุนขึ้นเบาๆและวางลงบนตักของเขาหลังจากนั้นเขาก็สำรวจใบหน้าของซอยุนอย่างละเอียดต้องมีมุมที่ไม่สวยบ้างแหละเขายังไม่ยอมแพ้กับการแก้แค้นแบบเด็กๆครั้งแรกที่อียอนเห็นใบหน้าของซอยุนคือในห้องทำงานของอาจารย์แต่เนื่องจากเขาสังเกตเห็นเครื่องหมายฆาตกรในเหตุการณ์นั้นเขาจึงไม่ได้พิจารณาความงามของเธออย่างละเอียดมากนักอย่างไรก็ตามใบหน้าบางส่วนของซอยุนยังคงอยู่ในใจของเขาจนเขาไปปั้นรูปปั้นของเฟนยาภาพลักษณ์ที่เขาเคยมีในตอนนั้นสวยงามจริงๆแต่เขาไม่รู้ว่าความงามนั้นเกินกว่าที่เขาจินตนาการไว้การพบกันครั้งที่สองที่เขาเห็นเธอคือที่ Plain of Despair ที่ซึ่งความน่ารักของเธอยิ่งเปล่งประกายจากนั้นในช่วงเวลาที่พวกเขาเสี่ยงชีวิตในพื้นที่ทางเหนือเขาก็แอบมองเธอในเวลาว่างแต่ทุกครั้งที่เขาเห็นเธอเธอก็ยังคงเปล่งประกายความน่าดึงดูดใจอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เพราะซอยุนสวยขึ้นเรื่อยๆเธอสวยอยู่แล้วตั้งแต่แรกเป็นเพราะยิ่งเขาได้มองใบหน้าของเธอใกล้ชิดเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเห็นความงามในตัวเธอมากขึ้นเท่านั้นดวงตาจมูกคิ้วหน้าผากคางและริมฝีปากไม่มีทางที่จะรวมลักษณะเฉพาะของเธอได้เลยขณะที่สงสัยว่าบางสิ่งบางอย่างจะสวยงามน่ากลัวเพียงใด ความดึงดูดใจใหม่ก็เข้ามาเล่นทุกครั้งที่เขามองดูไม่ว่าจะจ้องหน้าเธอนานแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถเบื่อกับภาพนั้นได้ทุกครั้งที่มองเห็นเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องมองอียอนต้องการหาข้อบกพร่องในใบหน้าของซอยุนเขาเอนตัวเข้าไปใกล้มากจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจของเธอซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยากเนื่องจากเธอยังคงหลับอยู่ผิวหนังอืมสมบูรณ์แบบไม่มีรอยย่นแม้แต่น้อยและฉันก็มองไม่เห็นรูขุมขนแม้แต่รูเดียวผิวหนังของมนุษย์จะมีคุณภาพเหมือนนมได้อย่างไรกันลักษณะใบหน้ายอดเยี่ยมมันเป็นอัตราส่วนทองคำที่สมบูรณ์แบบของตำแหน่งถ้าฉันกำลังปั้นคิ้วยาวผมของเธอยังมีระเบียบเรียบร้อยได้อย่างไรพยายามหาข้อบกพร่องบนใบหน้าของเธอแม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆที่ไม่สวยงามในตัวเธอก็ไม่ได้ผลก็ได้ฉันยอมรับว่าใบหน้าดีเกินไปแล้วส่วนอื่นและดวงตาของอียอนเลื่อนลงมาเขาสามารถมองเห็นรูปร่างได้คร่าวๆผ่านชุดและที่นี่ยังคงหาข้อผิดพลาดไม่ได้สูงและผอมเพรียวรูปร่างของเธอก็ดีน่องต้นขาและแม้แต่เส้นรอบเอวก็เรียบเนียนแม้แต่นิ้วเท้าที่โผล่ออกมาจากรองเท้าแตะก็ยังสวยงามอียอนไม่ได้เกลียดผู้หญิงเขาแค่อยากหลีกเลี่ยงการมีความสัมพันธ์กับใครสักคนเพราะจะต้องใช้เงินแต่นี่เป็นความคิดที่เปลี่ยนไปค่อนข้างมากหลังจากได้เห็นซอยุนถ้าเป็นเธอก็คงจะโอเคที่จะเลี้ยงคิมบับร้านธรรมดาธรรมดาไม่สิเดี๋ยวถ้าฉันทำแบบนั้นเดี๋ยวจะแย่ถ้าเธอติดนิสัยอยากไปที่นั่นโอ้ใช่ฉันว่าฉันสามารถเลี้ยงเธอที่ร้านอุด้งหรืออะไรทำนองนั้นได้ณร้านซูชิหรืออะไรทำนองนั้น Google Image Search แต่ไม่แน่ใจว่ายังรวมอะไรอีกบ้างนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญพอสมควรในตัวเขาอียอนยังคงให้ซอยุนหนุนตักอยู่แม้พระอาทิตย์จะขึ้นเต็มที่แล้วก็ตามพระอาทิตย์ขึ้นจากทะเลเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจเนื่องจากเมื่อเช้าวานเต็มไปด้วยหมอกเขาจึงไม่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นดังกล่าวได้แต่วันนี้ไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียวบนท้องฟ้าในสภาพอากาศที่สดใสนี้จากที่ที่ท้องฟ้าและมหาสมุทรพยายามจะบรรจบกันดวงอาทิตย์ดูเหมือนจะเผาทั้งสองขณะที่มันขึ้นออโทสระอาสระอากำลังใจของอียอนก็เพิ่มขึ้นเช่นกันใครก็ตามที่มองดูพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามเช่นนี้จะรู้สึกถึงความมุ่งมั่นที่เพิ่มขึ้นอียอนก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นปีนี้ฉันต้องหาเงินให้ได้เยอะกว่านี้พระอาทิตย์ขึ้นเต็มที่แล้วจึงไม่มีทางแยกแยะได้อีกต่อไปอียอนหันสายตากลับมาที่ตักและจดจ่ออยู่กับซอยุนที่อยู่บนนั้นเธอดูสวยขึ้นในแสงแดดที่สาดส่องเนื่องจากผลจากแอลกอฮอล์มุมมองจึงได้รับการปรับปรุงเล็กน้อยในระยะใกล้เช่นนี้เธอดูเหมือนทารกที่กำลังหลับอียอนก้มลงหยิบไม้ใกล้ๆและแขนของเขาก็หยิบมีดเล็กๆออกมาซากะซากะเขากำลังพยายามแกะสลักซอยุนที่กำลังหลับอย่างสนิททักษะการใช้มือที่เขาเรียนรู้ใน Royal Road ทำให้เขาสามารถแกะสลักได้ง่ายขึ้นการสร้างผลงานชิ้นเอก masterpiece คลาสสิกคลาสสิกหรือ masterpiece มาร์คเนิ่มนั้นเป็นไปไม่ได้แต่ไม่ว่าจะมีคุณค่าทางศิลปะอย่างไรเขาก็ยังสามารถแกะสลักได้ตราบเท่าที่เขามีการควบคุมหัวใจและหลอดเลือดและเจตจำนงถึงกระนั้นในความเป็นจริงเขาก็ยังไม่มีมีดแกะสลักซาฮับแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่ก็ไม่มีทางที่เขาจะสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไรก็ตามด้วยประสบการณ์และความมุ่งมั่นนับไม่ถ้วนชิ้นงานก็เริ่มคล้ายกับสิ่งที่เขาต้องการจะทำอียอนกำลังแกะสลักซอยุนที่กำลังหลับอย่างระมัดระวัง